อำเภอเมืองเลยเปิดงานลานบ้านคนเมืองเลยคึกคักหนุนท่องเที่ยวสร้างรายได้สอดรับกับนโยบายคนละครึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากทุกเย็นวันเสาร์เริ่มวันที่ 22 พฤศจิกายน 68 นี้เป็นต้นไปครับ ที่ลานหน้าพิพิธภัณฑ์เมืองเลย นายกิติคุณ บุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดกิจกรรมลานบ้านคนเมืองเลย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลครับ โดยเฉพาะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากผ่านโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่เน้นให้ประชาชนลดภาระค่าใช้จ่าย และซอยเพิ่มยอดจำหน่ายสินค้าในชุมชน ขณะเดียวกันยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ร้านค้าการเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย รวมถึงผู้ผลิตสินค้าโอท็อปได้นำสินค้ามาจัดจำหน่ายรองรับการจับจ่ายใช้สอยที่เพิ่มขึ้นตามมาตรการของภาครัฐ โดยการจัดกิจกรรมลานบ้านคนเมืองเลย จึงเป็นเวทีเชื่อมโยงการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับพื้นที่เข้ากับมาตรการของรัฐบาล โดยผู้เข้ามาร่วมงานสามารถจับจ่ายใช้สอยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ซอยเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ครับ
ผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดเลยครับพี่อี
ภายในงานมีกิจกรรมการจำหน่ายอาหารพื้นเมืองนะครับ ผลผลิตเกษตรปลอดสารพิษครับ สินค้าโอท็อปนะครับ และก็ผลิตภัณฑ์จากชุมชน 30 กว่าร้านค้า พร้อมการแสดงดนตรีสดและกิจกรรมส่งเสริมเยาวชน นอกจากนี้นะครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ ยังสามารถย่างเลือกซื้อสินค้าอยู่ถนนคนเดินเลาะเลยนะครับ ซึ่งจัดเป็นประจำนะครับ ทุกมื้อวันเสาร์ ตั้งแต่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองเลยครับ ไปจนฮอดลานพญานาคปู่ไหลคำมา ลานบ้านคนเมืองเลยฮะแนวนะครับ ทุกมื้อเย็นวันเสาร์ครับ ตั้งแต่ 22 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
เพื่อให้เป็นเวทีในการสร้างรายได้เสริมความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจครับน้องปอย
ครับผม
และก็เป็นเวทีในการสร้างรายได้ส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดเลยอีกทางหนึ่งด้วย นั่นตัว ว่าซั่นว่า
อ๋อ
ภาษาเลยแปลบ่ได้เนาะนี่เนาะ
ครับ
ครับ